อีกครั้งนะครับกับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้เอาใจสาย touring นิดนึงนะครับ กับเขาเรียกว่า แยมนะครับกับเจ้า Tracer 900 GT นะครับ ตัวนี้เป็นรถ ปี 2018 นะครับ เครื่องเดิมโครงเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับ ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนกล้องใหม่ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาผมก็ไม่รู้ว่าภาพจะชัดไหม คุณภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่ง คันนี้พร้อมออกทริปเลยนะครับ ของแต่งมีพอประมาณนะครับรถเดิมๆนะครับคันนี้ทางร้านใส่ท่อใส่ปี๊บมาให้นะครับ เหมาะเอาไปออกทริปนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อนนะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับไม่มีกอนะครับซื้อจากเจ้าของเดิมมายังไงไมล์เท่านั้นนะครับ 8,890 กิโลนะครับ เรามาดูรอบๆคันก่อนนะเราดูรายละเอียดก่อนนะ คันนี้มีปี๊บให้นะครับติดปี๊บอลูมิเนียมมาให้นะครับมี crash bar ตรงรุ่นนะครับ มีเขาเรียก rack ตรงรุ่นนะครับ ปี๊บยี่ห้อ TTK นะครับ ท่ออาคานะครับ จะมีโน่นนี่นี่โน่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับของแต่งนิดหน่อยนะครับ พอเป็นกระใสนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อน เสียงหวานๆเลยนะครับ เสียงก็จะเร้าใจนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ สนใจไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับผม จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ